สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าเขามาเบิ้งนะครับ หมายมานี่ครับนาปากหู้ครับผมมาพ่อปากหู้ กับทางเที่ยวทางงานครับ ผมจักมา เห็นตัวเที่ยวอยู่ เห็นห้อยตีนห้อยอย่างอยู่ครับหน้าเกี่ยวเขาแล้วครับตอนนี้หาหมองไส้ยาครับ หาไส้น้ำปองเกี่ยวเขาเนี่ยนะครับน้ำปลาหยาปลาหยางไป แต่เบิ้งคู่นี้ครับบัดนี้ มันจะมีตัวบ่ จะได้คอยไปติดตามกันนะครับนะ พี่น้องผู้เบา เมี่ยงเลยใส่กงครับเจ้าหนูไปเลี้ยงปะนะ อ่ะมันจะเป็นยังไงครับอื่นเสานี่หมานบ่อ่ะน้ำหอมสูตรได้ครับ
สูตรผีบอก
สูตรอึดเวียกครับ <laughs> สูตรอึดเวียกครับ <laughs> อึดเวียกครับเจ้าไม่หาหนู อ๋อโอเคครับไปเบิ่งกันมืออื่นเสาด้วยครับเด้อปลาเขาอีกไม้หนึ่งนี่ ครับ อ่าครับ ลงกงบ่พอใจครับพี่น้อง มาลงดวงอีกครับ อ๋อ ผู้บ่าวเมียงเลยครับบ่าวไทยเลยครับ ยาสีแค้วครับยาสีแค้ว อ่ะขอนิ้วหน่อยครับ อ่ะโอเคครับไปไปเจอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปไปยามดวงแล้วกันพี่น้องบ่เนี่ย มาส่องมึงเมื่อกี้ครับมาส่องมึง <laughs> โกงบ่ถือก มาถือกดวงครับ มาหวดหมาสัตว์โกงไปแล้วอันนึงนะครับอันนี้โกงบ่เขาครับ เอาโกงเมาโกง นี่ครับให้ไหลอยู่นี่ งานดวงครับพี่น้อง ดวงลมปองงองอยู่เรียบร้อยครับ อือเป็นได้ปะเนี่ย เอาบ่เขาโกงครับ <laughs> ได้หนูตายไปเลี้ยง เอ้ยเฮ็ดให้ไรไปครับทั้งดวงทั้งโกงครับ อ๋อโอเคครับไปไปกันต่อบัดพี่น้อง ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่
อ่ะมาแล้วครับพี่น้อง เพิ่งผมครับบัดนี้ ที่มีโตเขาบ่ เอ้าอันนี้ก็เขาเว้ย <laughs> โย โย นี่ก็เขาเสยมาเพีย เออ เว้ย ใส่บ่เป็นตะถือไหมนี่ไหมใส่สาวๆไปสิเด้ มันดวงเหลียครับพี่น้อง <laughs> ดวงเหลียก็เลยใส่ไว้ เอา ไปต่อครับพี่น้องมาเลย <laughs> ที่โชคชะตา ขอให้มียางผ่านครับหนู เขาครับดวง อันนี้พวกเขาครับ มีขี้ตมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาคุณทับอันนี้ ไปต่อครับพี่น้อง ลูกน้องบอกว่าทั้งคุณถึกพะนะ โอ้อันนี้พวกเขาครับ ใส่ใส่มินผดใส่หมอผด เห็นห้อยกัดหยาผมก็เลยใส่ผิดไปเลย ไปแล้วคุณครับตอนนี้แม่งก็หกเลยทีนี้ พยายามต้อพี่น้องมัน ติดตัดต้อไกลๆนะครับเพราะว่ามัน มันยางไกลเกินไปมันก็ดี ใส่ไปด้านไหล ใส่ไปไทยละปัน โอ้ยบ่มีตัวครับ ไปแล้วคุณต่อครับวันนี้ ผมจะถ่ายก่อนเข้าไม้ประมาณสักสิบเมตรนะครับ โอ้เอ้าอันนี้ก็ล่มพี่น้องปะเนี่ยเอ้า ล่วงล่มครับ โอ้ยอย่างนี้ตัว เฮ้ย เอา ทำเป็นเล่น เอาสองตัวแล้วครับผมอ่ะไปไปต่อครับ <laughs> ไปอีกไม้นี่ครับ ไม้หน้าเขาเกี่ยวเขาแล้วครับผมใส่น้ำปลาหยงปลาหยาไปทั่ว ใส่น้ำคล้องน้ำไป มองได้กัดเขากัดหยาผมใส่มัด เอ้านี่ยังไม่โดน โดนไหมล่ะ เฮ้อ ด้วงสองหลังเลยพี่น้องไม่บักงี้เลยพี่น้องมันเอา เอา โย่ ถือทั้งสองโตเลยปะ เออต้นเข่าต้นนี้ไหม ไม่พี่น้องผมนอนกองกันจุดก่อนแล้วครับ เอาโดนทั้งสองครับ บอกแล้วอย่าให้เจอรอยกัดข้าว โอ้โห นี่พี่น้องอุ้ย มันเป็นเล่น เออ แม่งตัวตัวบักงามเลยครับ โดนทั้งสอง นี่ เป็นไง <laughs> เออ เอาเป็นไงหมานบ่พี่น้องบ่เนี่ยเบิ่งดู อ่ะโอเคครับไปกันต่อครับ
ตัวแม่ไหม
เอาเสียยุ่ยกเบิ่งดู ตัวเมียจะตัวเมียเหลียวเห็นห้อยกัดเข่าอยู่ห้องสัตว์เหลียวสองอันเลยโดนทั้งสองครับ อ่ะโอเคครับไปกันต่อพี่น้อง มาดูตรงตรงท่อครับพี่น้องมันอยู่ไม่โตปะ ผมปรากฏว่าเห็นห้อยมันเที่ยวข้าม แต่ละท่อ เอ้าอันนี้ก็โดน นี่เป็นไง
โอ้
ถูกไหมอันนั้นล่ะ นั่นถึงปะ อันนี้บ่ถือพี่น้องโอ้ขามาเฉยครับเอายังไม่โตครับ
อ๋อ
เอา
โอ้ตัวผู้เสียดายเขาว่า
เป็นไงล่ะทีเนี้ย เป็นไงล่ะทีเนี้ยเอาโชว์หน่อยที
พวก
นี่มาอีกแล้วครับ พี่น้องครับพยายามต่อครับงานเข่าพี่น้อง พอเจ้ากูดกองเฟี้ยงมันสัตว์ดวงผมละบ่บัดเนี่ย โอ้ยเมียนหรอบ่พี่นะ มันไม่ดวงอ่ะพี่น้อง อืมดวงกูเลยเหรอ อืมดวงเสียหำ พวกนี้ โอ้ย
เป็นยังไม่สุดแล้วเดี๋ยวเขายัง
หายแล้วครับ มาจูดดวงครับพี่น้องหนูหนูบ่ออกหรือวะ มันนั่นหมายโอ้ย บ่ออกเลยครับพี่น้องผุดห้อยกัดห้อยกัดหนาอยู่เนี่ย
ปักรูครับ
เออหนาปากก็ว่าเขาเลยครับ จุดไฟหลอมันมันอยู่ ไปครับตัวครับ หืม เพราะมันหายอยู่พี่อยู่พี่
หายแล้ว
แต่ถ้าไฟใหม่ละ
ลักไปแล้วบ่
ไม่ได้หลักหรอมั้งไม่ใช่เพียงอยู่ บ่มาเลยป่ะ
ยีทางออก
อืม ใส่ดักทางไว้ซื้อ นี่แต่พอโตอยู่นี่เหรอย่าของวันเนี่ย
ฮะ
พออยู่นี่หรอวัน
งูบ่
งูเลยครับ
ใหญ่บ่
ต้นแขนนี่แหละ
เอาแล้ว
บ่รู้จักว่าหู้ยังเดี๋ยวหาใหม่ว่าท่านซื้อตรงวันเนี่ย เอา
นี่ห้อย
ไปไปกันต่อครับมี
กัดอ่ะ
เอ้ายังมีตัว ยังมีตัวพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำขางคว้างเลยครับ มันบ่มีหมองใส่จำเป็นต้องใส่ครับเพราะว่าเห็นห้อยตีนหนูยางเที่ยว ผมก็ได้ใส่เลยครับ โอ้หนูน้อยครับ หนูน้อยไปไปต่อครับพี่น้อง อ๋อ ที่ดียังมีตัวอยู่ครับ เอ้า ดวงล้มๆครับพี่น้องไม่งบักไงเลยวะ นอนกองกดจอดกอดทุกพี่น้องผมใส่ <laughs> ตายไปว่าบ่ท่านตายแม่งเอาโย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  โย โย หนูบ่ท่านตายหนูบ่ท่านตายเอาวะ หนูบ่ท่านตาย เอาไปหนีก่อนครับเดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยวเห็นตรงไหนมาเอา เดี๋ยวไปเลี้ยงพะนะ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวไปไปต่อเลยครับพี่น้อง มันเป็นหมายผมบ่แม่นบ่บ่แม่นหมายผมตัวนี้ โอ้ยหมายผมตัวนี้เนี่ย ผมใส่ใส่ นี่ ว่าบ่มีตัวครับ มันบ่มีหมาย แต่นอนหลังปากหูอีกนี่ พี่น้องเอ้ยนอนกองคนจอดกอดด้วยครับปะเนี่ย ทางเบียดครับ เบียดลงทางน้ำพี่น้อง เออเป็นไงบ่เนี่ย อืม นี่ มีตัวยังมีตัว อ่ะ ไปยังต่อพี่น้อง หน้าปากหูถือบ่ หน้าปากหูว่าเขาเลยครับแม่ง บ่มาเลยปะ หูขวดกินบ่ครับ อ่ะไปต่อครับพี่น้องบ่เนี่ยเอา โอ้ยหลังนี้บ่เขาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมกลับมาประคอตัวนี้อยู่ เอา ไป เขาบ่ เขาโกงบ่ อ๋อเขาโกงครับ เขาโกงกับมีพะนะ ไปทางคุณต้าพี่น้องบ่เนี่ย เออพี่น้องเอ้ยมันก็หลุดบ่เนี่ยห้องพี่น้องเลยบ่เนี่ย เป็นอย่างน้อบ่เนี่ยเนาะ เป็นแนวใดครับบ่เนี่ย โอ้ เป็นช่วงใดเนาะบ่เนี่ยพี่น้องก็เป็นจังซี่ ฮึก็ได้ลองเอาสิเอา แม่งถือตกดากพี่น้อง โอ้ยเพียครับพ่อ เล่นด้วงครับ แม่จะได้หรอวะเล่นด้วงปะ ไปกันต่อพี่น้อง ต้องเฮ็ดพอไปเฮ็ดงานแล้ว ครับหนูว่าท่านตายจับเอาหางเด้อ จับหางก่อนจับหางก่อน จับไปไหนจับไปไหนอย่าจับมินอย่าจับมิน อย่าจับมิน อย่าจับมิน เอา เอาเอาเอา อย่าปล่อยเด้อ อย่าปล่อยหาง ยังไงล่ะบ้าเนี่ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ตัวผู้ตัวเมีย
ผมจะจับหัวมัน
อ่ะพี่น้องเอา กำบ่กำไม่ดีกำเลยกำเลย โอเคครับ อ๋อโอเคครับได้ เอาใส่กรงใส่กรง
เดี๋ยวนะ หนึ่ง ติดติดติด
อ่า
อ่า
ให้ตัวสดครับ ไปไปครับพี่น้องมาเนี่ยไปสรุปยอดกันครับ เดี๋ยวน้ำหากงอีกอันหนึ่งครับ สรุปยอดครับพี่น้อง สำหรับโซนนี้กับหมานดูครับนับจากตัวนับดูจากเสีย แปดสิบสิบตัวครับหนูสดสองตัว
ตัว
หนูเป็นเป็นสองตัวครับเขากงตัวหนึ่งติดดวงปลาตายตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเอาไปเลี้ยง เอาเดี๋ยวไปทำหากงต่อครับพี่น้อง มันมานครับวันนี้หาอยู่หากินกับ เบาไทยเลย กับเบิ่มหนาว่างครับ ฝากกันด้วยครับทางช่อง YouTube อีสานพานสปอร์ตนะครับ ช่อง TikTok กับอีสานพานสปอร์ตด้วยกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับสวยๆงามๆครับสิบแต้มครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมขอบคุณที่กดหัวใจให้กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับ